ฝึกอ่าน คำที่ประสมสระโอ กอโอโก โก จอโอโจ โจ ดอโอโด โด ตอโอโต โต บอโอโบ โบ ปอโอโป โป อโอโอ โอ สอโอโส โส หอโอโห โห ลอโอโล โล พอโอโพ โพ วอโอโว โว งอโอโง โง ทอโอโท โท คอโอโค โค ยอโอโย โย นอโอโน โน อ่านเป็นคำ โก โจ โด โต โป โบ โอ โส โห โล โย